สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาวันศุกร์ 11 เมษายน 2025 สัปดาห์ที่ 5 นะครับ เทศกาลมหาพรตเป็นบทอ่านจากบทความเรื่องความเชื่อเขียนถึงเปโตรโดยนักบุญฟุลเยนซิอุสแห่งลุสพระสังฆราชหัวข้อบอกพระคริสต์เจ้าได้ทรงถวายพระองค์เองแด่พระเป็นเจ้าเพื่อเราทั้งหลายสัตวบูชาที่พระเตกภาพได้รับสั่งให้บรรพบุรุษของเราถวายแด่พระเป็นเจ้า พระเจ้าแต่ผู้เดียวของพันธสัญญาเดิมและพันธสัญญาใหม่นั้น ได้เป็นรูปหมายของเครื่องบูชาที่สูงสุดได้แก่เครื่องบูชาที่พระบุตรแต่องค์เดียวของพระเจ้าผู้ทรงเมตตาสงสารเราได้ทรงถวายพระองค์เองในสภาวะมนุษย์เพราะเห็นแก่เรา ท่านนักบุญเปาโลสอนว่าพระคริสต์เจ้าได้ทรงถวายพระองค์เอง แด่พระเป็นเจ้าสำหรับเราทั้งหลายเป็นดังเครื่องบูชาที่หอมหวานพระองค์ทรงเป็นพระเป็นเจ้าแท้และพระสงฆ์สูงสุดเพราะเห็นแก่เราได้เสด็จเข้าสู่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างยิ่งเพียงครั้งเดียวแต่หากได้นำเลือดวัวเลือดแพะเข้าไปไม่แต่นำพระโลหิตของพระองค์เองเข้าไป การถวายเครื่องบูชานี้ได้มีการกล่าวถึงแล้วในพันธสัญญาเดิมว่า พระสงฆ์จะนำเลือดเข้าไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างยิ่งทุกปีฉะนั้นพระคริสต์เจ้าทรงรวบรวมทุกสิ่งที่พระองค์ทรงเห็นว่าจำเป็นสำหรับ การไถ่สำเร็จลุล่วงไปในพระองค์แต่ผู้เดียว พระองค์ทรงเป็นสงฆ์และเป็นเครื่องบูชา เป็นพระเป็นเจ้าและพระวิหารพร้อมกันพระองค์ทรงเป็นพระสงฆ์โดยพระองค์เราได้รับการคืนดี เป็นเครื่องบูชาโดยเครื่องบูชานี้ เราได้รับการคืนดีเป็นพระวิหารและโดยพระวิหารนี้เราได้รับการคืนดีกับพระเป็นเจ้า พระองค์แต่ผู้เดียวทรงเป็นสงฆ์เครื่องบูชาและพระวิหารและพระองค์ทรงเป็นทุกสิ่ง ในฐานะที่เป็นพระเจ้า ในรูปแบบคนรับใช้แต่พระองค์ไม่ทรงดำรงอยู่เพียงพระองค์เดียวในฐานะที่เป็นพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าร่วมกับพระบิดาและพระจิตเจ้าจงยึดมั่นในข้อนี้และอย่าสงสัยเลยพระบุตรแต่องค์เดียว พระเป็นเจ้าผู้เป็นพระวจนาทรงกลับเป็นมนุษย์ทรงถวายองค์แด่พระเป็นเจ้าเป็นดังเครื่องบูชาที่หอมหวน ในสมัยพันธสัญญาเดิมบรรดาอัยกาประกาศก พระสงฆ์ถวายสัตวบูชาเป็นเกียรติแด่พระเจ้าและเป็นเกียรติแด่พระบิดาพระจิตเช่นกันปัจจุบันนี้สมัยพันธสัญญาใหม่พระศาสนจักรคาทอลิกทั่วโลกไม่เคยหยุดยั้งการถวายบูชาขนมปังและเหล้าองุ่นด้วยความเชื่อและความรักแด่พระองค์แด่พระบิดาและพระจิตทรงร่วมพระธรรมชาติเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ตลอดครับพี่น้องนักบุญฟุลเยนซิอุสก็เขียนเรื่องการที่พระเยซูเจ้าเป็นพระเป็นเจ้าและพระองค์ก็ไม่เคยแยกจากความเป็นพระเป็นเจ้านะพระบิดาพระบุตรและพระจิต พระองค์ก็เป็นพระเป็นเจ้าอยู่กับทั้งพระบิดาพระบุตรและพระจิตเพราะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็ เป็นพระเป็นเจ้าที่ทรงกระทำเพียงแต่ว่าในภาคของการ ที่เสด็จลงมาในโลกนี้มาบังเกิดเป็นมนุษย์ในโลกนี้รับสภาพเนื้อหนังมังสาอย่างเราแล้วก็มีความ เจ็บปวดมีความดีใจเสียใจและอื่นเหมือนกับเราทุกอย่างนะยกเว้นอย่างเดียวคือไม่มีบาปนะนี่คือพระเยซูเจ้าซึ่งเป็นพระเป็นเจ้าซึ่งเป็นบุคคลที่3บุคคลหนึ่งในสามพระบุคคลในพระเป็นเจ้าพระบิดาพระบุตรและพระจิตเราทราบดังนี้นะครับแล้วทุกอย่างที่พระองค์กระทำนั้นก็เป็นพระเป็นเจ้าที่ทรงกระทำดังนั้นเองนักบุญฟูเลียนซิอุสจึงเขียนเรื่องนี้ไงพระคริสต์เจ้าทรงถวายพระองค์เองแด่พระเป็นเจ้าเพื่อเราทั้งหลาย และเหตุผลเดียวที่พระองค์ลงมาเกิดในนี้ในโลกนี้เป็นมนุษย์อย่างเราเนี่ย ก็เพราะความรักที่ต้องการที่จะกอบกู้ต้องการที่จะให้มนุษย์นั้นกลับไปและเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามพี่น้องในความเป็นจริงในสมัยของเราเนี่ยเราก็เห็นก็มีความ ไม่ดีเกิดขึ้นมากมายมนุษย์เราก็ทำผิดทำบาป แล้วก็ทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องเยอะแยะเลยนะครับก็ทำให้ชีวิตนั้นก็ตกต่ำลงไปเกิดการทะเลาะเบาะแว้งเกิดสงครามเกิดการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นเกิดความทุกข์ยากขึ้นสาเหตุเพราะมนุษย์นั้นหลงและมนุษย์นั้นก็ไม่ได้ ประพฤติปฏิบัติตนด้วยความรักเหมือนที่พระเยซูเจ้าบอก นะไม่ได้มองถึงชีวิต ที่จะต้องดำเนินไปหลังจาก ตนเองต้องจากโลกนี้ไปนะก็ทำให้เกิดกรณีหรือว่าเกิดลัทธิที่คิดว่าตนเองนั้นก็เป็นเพียงมนุษย์ในโลกที่นั้นไม่ได้นับถือไม่ได้คิดถึงสวรรค์นรกไม่คิดถึงชีวิตหลังความตายก็ไม่ได้คิดถึงอย่างนั้นแต่ไม่ได้มีความเชื่ออย่างนั้นก็อยู่ไปในโลกนี้แล้วก็ถึงเวลาก็ตายตายแล้วก็ไปไหนก็ไม่รู้อะไรต่างๆก็คิดอย่างนั้นแต่ว่าสำหรับเราไม่ใช่นะพี่น้อง เราซึ่งเป็นคาทอลิกเนี่ยเราเข้าใจดีว่าชีวิตหลังความตายเป็นยังไงเรารู้ดีเราเชื่อมั่นดีว่าพระเป็นเจ้าพระองค์เป็นใครพระองค์สร้างเรามาในโลกนี้พระองค์ ดูแลเราต่อถึงแม้ว่าเราจะทำผิดทำบาปแต่พระองค์ก็ มาเพื่อจะได้ช่วยเหลือเราทำให้เรานั้นเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์เพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องถ้าเราเป็นคนที่มีความเชื่อสิ่งที่พูดไปทั้งหลายทั้งปวงมาหลายๆวันและหลายๆปีแล้วก็ได้ 3-4 ปีก็เราก็จะเข้าใจดีแต่ถ้าเกิดเราบอกเราไม่มีความเชื่อพูดยังไง ก็มันยังไม่เข้าใจนะเพราะความเชื่อนั้นเป็นพระพรเป็นสิ่งที่พระบิดาเจ้าจะประทานให้กับบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ได้นะแล้วก็ให้บุคคลนั้นจะได้ดำเนินชีวิตและก็เจริญชีวิตที่จะอุทิศชีวิตนั้นเพื่อพระบิดาเจ้าและเพื่อเพื่อนพี่น้องนะครับเพราะฉะนั้น บัญญัติใหม่บัญญัติสำคัญก็คือรักพระเจ้าและรักพี่น้องนี่คือสิ่งสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะเข้าสู่ มหาพรต วันที่13ใช่ไหมจะเป็นทิศใบลานก็เป็นโอกาสที่เราจะได้ขอพรจากพระเจ้าที่เราจะได้เจริญชีวิตและมีชีวิตพร้อมที่จะเป็นหนึ่งเดียวกัน เสมอและตลอดไป ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด